ทักทายจ้าวันนี้อยู่ช่อง Golffreedom อีกแล้ว วันนี้เรามาเดินแบบกันมา ทำ พลัง
ทำอะไรสนุกสนุก
ใช่กับวัยรุ่นยุคใหม่ นะคะ ก็จากทางไดอาน่าแล้วก็
อุดม
UDOM Ambassador ทีมวันนี้พาน้องๆมาเดินแบบด้วย แล้วก็มีสัมภาษณ์พูดคุยเกี่ยวกับพลังของคนยุคใหม่ด้วยว่าเราเป็นเด็กยุคใหม่เนี่ยเราต้องมีพลังอะไรที่ขับเคลื่อนทั้งตัวเองแล้วก็สังคมบ้างนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะไปเจอบรรยากาศในงานนี่น้องตานะคะ แล้วก็ดูแฟชั่นโชว์เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีกิจกรรม DIY กระเป๋าอีกนะจ๊ะไดอาน่ามาแล้วสนุกค่ะ
ก็ครับวันนี้ผมก็มา เดินแบบครับที่ไดอาน่าครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาววิชุดาพันดอลล่านะคะพลอยค่ะ มาจากตำแหน่ง Ambassador นะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายแบบกับห้างไดอาน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ Miss UDOM Ambassador 2022 ค่ะ วันนี้มาเดินแบบกับไดอาน่าค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรับฟินยาครับ Mister UDOM Ambassador ครับ วันนี้ก็มาเดินแบบกับทางห้างไดอาน่า
ไม่ได้ค่ะ แล้วมานั่งขวางทาง
ให้คนรุ่นใหม่ มี ขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
จากสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลครับ
ครับสำหรับน้องฟีนะครับสำหรับฟีมีคำถามเดียวกันเลย พลังของคนรุ่นใหม่จากน้องฟีคืออะไรครับ
ก็ส่วนตัวคิดว่าเหมือนกับที่แพรวาเลยครับ พลังของคนรุ่นใหม่คือพลังที่สำคัญครับ คิดว่าคนรุ่นใหม่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตให้ดียิ่งขึ้นได้
โอเค ขอบคุณนะครับ
มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ
มีความ
ดูมีเสน่ห์
ดูมีเสน่ห์ใช่ไหมครับ ดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะแบรนด์ของเราเนี่ยเสื้อใส่นุ่มสบายนะครับ แล้วก็เข้ากับทุกคน
Ambassador 2022 ครับก็อยู่ระดับชั้นอช1ครับ รู้สึกสบายครับใส่แล้วดูมีเสน่ห์ครับ แล้วก็ ดูหล่อครับแบบใส่สบายมากๆเลยครับครับผม
โอเค
มันก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยๆนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการทำงาน 1 วันของ Brand Ambassador ของ UDOM นะจ๊ะวันนี้ก็มาเดินแบบนะจ๊ะแล้วก็มาเปิดตัว
ใช่แล้วครับ
Ambassador เนาะในคนยุคใหม่นะคะ ก็เป็น New Gen เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัยนะคะ วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กทุกคนด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวก็ถ้ามีงานมีอะไรเพิ่มเติมเราก็จะพัฒนาแล้วก็ฝาก support เด็กๆด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ความรู้สึกแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะวันนี้แบบว่า ลนไปหมด
แต่ก็ทำออกมาได้ดี
ใช่ค่ะ
ฝากติดตามหน่อยงานต่อไป
ฝากติดตามงานต่อไปนะคะ น่าจะเป็นของ
เอ้ยโอ้ยไม่บอกดีกว่า
อุ๊บไว้ก่อนนะคะ
อยาก
เสียลม
<laughs> จ้างได้นะคะ
อ่า
ยังว่างอยู่จ้า
โอเค
มาเลยจ้า
วางอยู่ด้วย
ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็สนุกมากครับที่ได้ร่วมงานกับทางด้านไดอาน่าครับ
ก็นะครับแบรนด์นี้นะครับชุดสวยมากแล้วก็ใส่
ชื่อแบรนด์อะไร
แล้วเป็นผู้หญิงอะแต่ชุดสวย
ชื่อแบรนด์อะไรครับ
ชุดสวยหรือชุดเท่
ลีคูเปอร์ครับก็นะครับผมชุดใส่สบายแล้วก็นุ่มนิ่มชุ่มฉ่ำครับ
อ่า อ่าแต่ถ้ามินิคูเปอร์
ครับผม อะ เดี๋ยวไม่ทัน ครับใครที่หาชุดดีๆอยู่ก็นะครับแนะนำเลยครับแบรนด์นี้ครับลีคูเปอร์
ที่
ไดอาน่าครับหาดใหญ่หรือ
อ่า
ไดอาน่าทั่ว
อ่ามีปัตตานีอะไรด้วยเออมีหลายสาขา
นี่ครับผม ใช่ครับผม
เฮ้ยทำงาน
ด้วย
ครับหลายสาขา
ได้ดี
New Gen นะคะ
ครับก็ ครับ
ขอได้ครับขอได้ครับ
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอเค
มันจะมีหนึ่งคนแหละเนาะ
มันจะมีหนึ่งคนแล้วเนาะวันนี้ก็อิดโรยหมดแรงแล้วไง
ใช่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ทั้ง USP Channel ของวิทยาลัยเทคโนโลยีอุดมศึกษาวิทยาการ แล้วก็ USP แล้วก็ golffreedom นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วทุกคนพร้อมกัน3 4 สวัสดีค่ะ
เอา
อะไรวะ พอแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้
สวัสดีค่ะ